สจ.สมบัติ กาญจนวัฒนา รองเลขาธิการพรรคชาติพัฒนากล้า อดีตประธานอบจ.นครราชสีมา มาร่วมมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านเหล่า-โนนค่าหมู่ที่ 4 ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา มากราบพระเดชพระคุณท่านพระครูถาวรกิจจารักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอสูงเนิน เจ้าอาวาสวัดใหญ่สูงเนิน ประธานฝ่ายสงฆ์
ให้ชื่นช่ำใจ
ดำเนินการโดยกำนันไกลเปลี่ยนกลางกำนันตำบล
ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยม
สูงเนิน ผู้ใหญ่สายแขกขนานกลาง ผู้ใหญ่ บ้าน เหล่า-โนนค่าหมู่ที่ 4 ตำบลสูงเนิน วันนี้มีท่าน
ทุกคน
ไพฑูรย์มหาชื่นใจนายอำเภอสูงเนิน มาเป็นประธานในงานนะครับ ตอนนี้ ท่านก็พบปะ พูดคุยนะครับ แล้วก็มากราบสนทนากับพระเดชพระคุณท่านพระครูถาวรกิจจารักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอสูงเนิน เจ้าวัดวัดใหญ่สูงเนินนะครับ
ใจเราไว้ด้วยกัน
มาให้กำลังใจนางรำจิตอาสาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับที่มารำ
ให้รู้รักสามัคคี ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน
ต้อนรับแขกรำ ในขบวน
ช่วยกันรักกันเตือนกัน
แห่นะครับ เงินพระราชทาน
ให้ทำ
วันนี้ก็มาเยี่ยม วิสาหกิจชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์จากกลุ่ม
จะขอ
สตรีนะครับ บ้านเหล่าที่มี ร้านตัดเย็บนะครับ แล้วก็
เปลี่ยน
จำหน่ายใน
ไม่
ชุมชนนะครับ รับตัดเสื้อผ้ากางเกงผ้ากันเปื้อนนะครับ
ไว้
ชมสินค้า
รวมจิตรวมใจให้เต็มที่
ชุมชนซึ่งมี วิสาหกิจนะครับ คือการทำ
พรุ่ง
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ไป
ของบ้านเรามีพระเงียงนางดำของ
วันพรุ่ง
เทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ ก็มีท่านมารุตภูมิ
ตั้งศรัท
พัฒนาการอำเภอสูงเนินนะครับ พาชม
ด้วยปัญญา
นิทรรศการการแสดงของบ้านเหล่าโนนค่าหมู่ที่ 4 ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา
ดังสายฝนพรำ ให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา ด้วยความเมตตาพึ่งพาผูกพัน จากฟ้าประทาน เพื่อท้องถิ่นไทย เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้ด้วยกัน ให้รู้รักสามัคคี ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน ช่วยกันรักกันเตือนกันให้ทำดี จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพลังศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่ จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพลังศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่ พวกเราซาบซึ้งพระคุณ กอ ทุนแม่